อะไร
เออ ขอนไม้อะ
น่าจะจระเข้หรือเปล่า
ขอนไม้
ที่มันมีบับเบิ้ลอะ
ไปเดี๋ยวช้างปิดอ่ะเต้นมาบอก มาบอกเพื่อนๆก่อนไปไหน เต้น
เดี๋ยวไปเดี๋ยวเดี๋ยวไปโซนช้างกับโซนจระเข้นะครับ
ระวังรถ วันนี้นะคะเดี๋ยวเดี๋ยวไป
ช้าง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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า
เออไปดูช้างไป
โอ้โหมีแมปด้วย มี เอ็ม เอ พี อ่ะ
ไปเดี๋ยวเดี๋ยวช้างดูไม่ทัน
มีเต่ายักษ์ข้างหลังป๋า มีเต่ายักษ์ข้างข้างป๋า ดู
เต่า
เต่ายักษ์ บ่ายสองโมงครึ่ง
โอ้ยนี้สองโมงครึ่งผ่านไปเก้านาทีแล้ว
ผ่านผ่านไปหรือยัง มาไม่ทันแล้วแหละ โชว์เริ่มแล้ว
เน็ตไม่ดีเลย อืม
เขากำลังซ้อมอยู่เหรอ เดี๋ยวเขาเต้นโชว์แล้ว
เน็ตไม่ดีอ่ะ สัญญาณไม่ดี อืม ไหนอ่ะเขาโชว์ตรงไหนกัน ไหนอ่ะ
นี่ไงทางเข้า นี่มองฟ้านี่ นี่มองฟ้า นี่ทางนี้ตาเลย
ไปไปดูช้างเร็ว
แล้วนะฮะ หมดแล้วนะครับผมรอบสุดท้ายแล้วครับ
มาแล้วรอบสุดท้ายแล้ว
สอนลาเข้ามาหาที่นั่งกันก่อนเลยครับผม อ้าวสวัสดีกันหน่อยโอ้
ป้าอัดวิดีโอด้วยตอนโชว์อะอัดเป็นช่วงๆดูภาพด้วย
เอามาเลยมาเลยรอบสุดท้ายแล้วครับเร็ว action โชว์กันไปสิ คือทักษะความสามารถในขั้นเป็นสิ่งพื้นฐานในการออกคำสั่งกันก่อนนะครับตรงนี้ ด้านในเลยครับด้านในเลย มีแอลกอฮอล์บริการด้วยนะครับซ้ายมือของท่านนะครับบัตรเข้านะครับบัตรต้องต้องการไหนโอ้โหชมทางแล้วทางการโชว์ด้วยการช้างแน่นอนดีๆ
พี่ตินพี่ติน
เสียงปรบมือสิ ด้านนอกเชิญด้านในเลยครับด้านนอกเชิญด้านในรอบสุดท้ายแล้วครับไม่มีแล้วนะครับจบแล้วไม่มีแล้วนะครับกับโชว์ช้าง
พยายาม
เรียบร้อย โชว์พละกำลังกันตรงนี้หน่อยแล้วด้านนอกเชิญด้านในเลยแล้ว
ตอนนั้นเห็นช้างอยู่ อยู่ข้างหลัง
ยกครับโชว์โชว์กับที่
อยู่ข้างหลังปราสาทอ่ะ
ในการที่แข็งแรงของเขา ยกโชว์แล้ว นี่แหละครับยกเข้าดูเดินโชว์กันแบบนี้งวงช้างไม่มีกระดูกนะสามารถยกจากสิ่งของได้ด้วยไม่ว่าจะเป็นชิ้นเล็กๆหรือชิ้นใหญ่ๆยกความเสียงตอนเขาโยนดีกว่าว่าหนักจริงหรือเปล่าอ่ะโยน เสียงปรบมือสิครับ เอาขอบคุณมากครับคุณครับ เออเออรู้แล้วรู้แล้ว เอาเชิญด้านในเลยครับผม ที่ถ้าไม่ได้ดูรอบนี้ผมเสียดายด้วยจริงๆนะฮะไม่มีแล้วนะครับเราไม่มี return เท่าไหร่นะฮะหมดเลยนะครับจบเลยนะอ่ะตัวนี้เป็นช้างสาวที่น่ารักที่สุดในวันนี้เลยนะ น่ารักที่สุดเลยครับน่ารักที่สุดเลยวันนี้ ความสามารถความน่ารักตรงนี้นะครับในการใช้งวงของเขาโควฮูลาฮูปออกมาอย่างที่ผมกล่าวว่าถ้างวงช้างไม่มีกระดูกก็โควฮูลาฮูปได้ด้วยเออ และนี่คือการเดินสาวหาอ่อนอ้อนขอความสนใจกันด้วยซ้อมไปก่อนซ้อมไปก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้ชุดใหญ่ ด้านในเลยเร็ว ผมบอกก่อนเลยนะตรงนี้นะถ้าจบรอบนี้แล้วไม่มีแล้วนะฮะช้างนะ ช้างกลับบ้านเลยนะครับ อันนี้ไม่ได้ขู่นะครับนี่พูดเรื่องจริงนะ ยืนสองขาโชว์หน่อยดิเฮ้ เฮ้ เฮ้ เออ ไม่ไม่ เอา action โชว์กันเลย ยกขามา ดูซิว่านั่งไหวข้างเหมือนกันบ้างด้วยกันเลย ขอบคุณท่านผู้ชมเสียงดังๆหน่อยผมแนะนำให้ท่านผู้ชมที่อยู่ด้านล่างนะครับ อุดหูสักนิดหนึ่งนะครับเสียงค่อนข้างจะดังมากเลยนะครับ
เดี๋ยวไลฟ์เหรอ
ไลฟ์สิ
ตรงนี้ ระวัง ระวังด้วยเอาเสียงหน่อยลูก
Now you I'm seeing a show of elephants.
เอาพอประมาณพอแล้วลูก
So
เสีย ง
there are two elephants, and one is doing a real
เอา
and the second is doing a bat.
โอ้โหเสียงโคตร ไม่ใช่โคตรเสียงเลย อีกที สงสัยจะไม่พอใจควานหรือเปล่าเนี่ย เอาละครับเดี๋ยวนี้เดี๋ยวไปกันต่อเลยครับกับช้างสามเชือกใหญ่กันต่อเลยดีกว่านะฮะ
สนุกวะ
สวัสดีครับ เอาดูช้างสามเชือกใหญ่กันเลยดีกว่าครับกับน้อง จุ๋มนะฮะ เอาด้านในเลยครับถ้ามีเชิญด้านในเลย ผมบอกก่อนเลยนะฮะตรงนี้ก็โชว์มาได้ครึ่งนึงแล้วนะครับตรงนี้บอกเลยนะ นี่ถ้าพลาดที่จบเลยหมดแล้วนะ อ่ะเมื่อกี้หมอจระเข้เอาหัวใส่ปากจระเข้ไปแล้ววันนี้ หมอช้างครับหมอช้างเอาหัวใส่ปากช้างกันบ้าง นี่ก็โบกมือมาด้วยเลยนะซ้ายขวาหน่อยเว้ยขวาเว้ย ขวาเว้ยขวาเว้ยขวา จะออกประตูอย่างเดียวเลยเว้ยรอบสุดท้าย ตรงมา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 ทีแรกตรงมา ด้านในเลยครับด้านในเลย มาเลยครับตรงนี้นะฮะยังไม่พอครับตรงนี้เดี๋ยวมาสาธิตวิธีการขึ้นช้างให้ดูกันด้วยนะครับเดี๋ยวดูซิว่าจะขึ้นกันแบบไหนขึ้นกันยังไงนะครับสาธิตกันตรงนี้ให้ชมกันเลย
ติน
ปีนขึ้นไป เอายืนขึ้นมา เอายืนขึ้นมาโบกไม้โบกมือเสียงโบกมือหน่อยครับ เอามาขอบคุณท่านผู้ชมเสียงดังๆหน่อยน้องจุ๋ม
บ้า บ้า
ดังๆ เออ เรียบร้อยครับผมเสียงปรบมืออีกครั้งครับผม